สวัสดีครับ World of Speed 9951 ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ IDEMITSU SUPER TURBO สนามที่ 3 และสนามที่ 4 มาให้ชม 2 รุ่นครับในรุ่นของอิชิโยดะ Racing Car แล้วก็ในรุ่นของเทอร์โบ D1 Super Turbo D1 ครับณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับ สนามที่ 3 ที่ 4มาดูกันครับ มาดูในรุ่นของ Super Turbo Division 1กันก่อนครับมีรถนี่เยอะเลอะเลอะเลยทีเดียวก็15 คันครับ ไม่ว่าจะเป็นชัยวีมนัทพงษ์ณัฐพันธ์พงษ์ทวีแคนดี้โฮ อภิวัฒน์ผู้ชงสราวุธวรพงษ์ชินเตชิตประธานเอาละครับบอยแบบโปรริ่งซัดขึ้นมาไฟแดงดับขึ้นมานำโค้งหนึ่ง turn หนึ่งขึ้นมานำเป็นเจ้าฝูงนี่หมายเลข41ครับณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุลครับจากรามอินทราเทอร์โบโอ้โห นำโด่งขึ้นมาคันสีเขียวๆหมายเลข41ครับตามมาด้วยหมายเลข29หมายเลข29เตชิตครับเตชิตตามมาเป็นอันดับที่2 29แล้วก็ตามมาด้วย34 34นี่ใครเอ่ยแวบๆเห็น เมื่อสักครู่นี้เป็นของพนพัฒน์ครับพนพัฒน์นี่ KSKY Galaxy และ Racing Team มาเป็นอันดับที่3ครับ ไม่มีใครยอมใครณัฐพงษ์หมาย29ครับแทงขวาขึ้นมา29แทงขึ้นมายังยาวขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้เตชิตครับ รถนี่แต่ละคันละคันดุเดือดครับไม่ใช่เป็นรถอะไรเอ่ยมิตซูฮอนด้าโอ้โหหลายยี่ห้อมารวมกันตรงนี้ณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุลนี่ยังเป็นผู้นำยังเป็นเจ้าฝูง29ตามติดมาเตชิตยังบี้เข้ามาและต่อเตชิตนี่ก็เป็นหมายเลข28ครับ28ชัยวีและตามมาด้วยใครเอ่ย34อีกคันหนึ่งครับ34นี่พนพัฒน์ครับ นี่ครับพนพัฒน์คันนี้ครับอีโว มิตซูบิชิต้องอีโวขับเคลื่อน4ล้อครับD1นี่เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อหมายเลข22นี่ พงทวีโอ้โหขับ4ครับทั้งหมดได้ขับ4ครับD1นี่คือขับเคลื่อน4ล้อเข้า turn 12ยิงยาวเข้ามาทั้งหมด12รอบสนามครับท่านผู้ชมครับสนามช้างนี่แม่ความยาวของสนามช้าง4กิโล500กับ54เมตรนี่ต่อรอบนี่โอ้ใช้เวลาเยอะครับเวลาต่อรอบ1นาที45690ครับสำหรับรถผู้นำของ ณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุลครับ พอทำธุรกิจอยู่แถวแถวรามอินทรานี่เองใกล้ๆกม.8เลยกม.8เป็นหน่อยซอยนวลจันทร์ตรงนี้ครับ 28 กับ 29 เบียดกันมา28ชัยวี29เตชิตครับ แล้วก็ยังมีหมายเลข22อีกคันหนึ่งพระพงทวี แล้วก็เคน นี่โฮ123มีเคนนี่โฮมาอีกคัน123โอ้โห 22คันนี้ครับหมายเลข22นี่พงทวีคันสีขาวนี่อีโวสีขาวโอ้สวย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  เอาละยังอยู่ยังตำแหน่งยังไม่เปลี่ยนครับยังเรียงกันอยู่ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha R15
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย Wax One Go Engine Protection Costing รักษาเครื่องยนต์ดูให้ใหม่เงางาม ทำได้เองที่บ้านด้วย Wax One กลับมาชมกันต่อครับมาดู2กับ3นี่โอ้โหคลุกคลิกครับ28หมายเลข28ชัยวีกับ เตชิตนี่เตชิตยังอยู่ที่2ครับคันสีแดงที่2คันสีดำอยู่อันดับที่3แต่คันสีฟ้าฟ้าโน่น ของ ณัฐพงศ์ ยังอยู่อันดับที่1ครับนี่ครับ1 2 3 4ครับโอ้โห22นี่พงทวียังอยู่อันดับที่4อันดับที่5อันดับที่5จะเป็นของใครจะเป็นของใครณัฐพัฒน์ครับหมายเลข3ที่4บีเอาตายเลยครับหมายเลข28ตอนนี้ชัยวีเอาและความฟังกดดันกดดันกดดันให้เตชิตแล้วตอนนี้เตชิตหลุดออกไปโอ้โหเธอ12นี่โอ้โหตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้หมายเลข28ครับชัยวีชัยวีนี่ขึ้นนำครับตอนนี้โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเป้าหมายของ28ไปนู่นเลยครับ41นะครับณัฐพงษ์เรื่องลำประเสริฐกุลแล้วโอ้โห โดนกักตั้งหลายรอบครับหมายเลข29หลุดออกมาแล้วสลัดหลุดออกมาแล้วครับสำหรับชัยวีขึ้นมาโอ้โหตำแหน่ง ที่2เตชิตพยายามไล่บี้เข้ามาเอาตำแหน่งที่2คืนมาโอ้มาติดนี่แล้วครับตอนนี้โอ้ไวมากครับสำหรับหมายเลข28ชัยวีแทงซ้ายขึ้นมาผ่านด้วยโอ้ผ่านณัฐพงษ์เรื่องลำประเสริฐกุลขึ้นมาเร็วโอ้โหนำโด่งออกไปสำหรับหมายเลข41ตอนนี้โดนครับตกไปอยู่ที่2แล้วชัยวีขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงตอนนี้โอ้โห สุดยอดครับคันนี้นี่ N2 เตชิต <laughs> ไม่ใช่ชัยวี <laughs> ไม่ใช่ชัยพลชัยวีไม่ใช่ชาลวีเป็นชัยวีคงเจ็ดนี่โอ้และไปรอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้ายครับสำหรับรถหมายเลข21ดูภาพช้าตรงนี้ครับ แซงอย่าแบบเปิดประตูใส่หน้าเลยทีเดียวรอบสุดท้ายครับเป็นรอบสุดท้ายครับโอ้ณัฐพงศ์มาเสียเหลี่ยมเลยครับโอ้โหนำมาทั้งหมดนี่10กว่ารอบด้วยกันวิ่งทั้งหมด12รอบ โอ้โห169ไม่เกี่ยวครับ169ถอยไป169สราวุธนี่ไม่เกี่ยวครับรับธงมากรุกเป็นคันแรกครับนี่คือรถหมายเลข28ชัยวีแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข41ณัฐพงศ์ แล้วก็อันดับที่3เป็นของพนภัทรครับพนภัทรอันดับที่4เป็นของหมายเลข22พันทวีและอันดับที่5เคนเนตโฮโอ้โหมาได้ยังไงเนี่ยหมายเลข1 2 3เรียบร้อยอันดับที่6เป็นของอภิวัตรครับนี่คือในรุ่นของ D4 ครับในสนามที่4ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want, what I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเบรกพิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย ครับมาชมกันต่อท่านผู้ชมครับอีกรุ่นหนึ่งครับ Ishizuka Empower Racing Car โอ้โหรถรุ่นนี้30 คันครับพี่น้องโอ้โห อ่านชื่อก็ไม่ไหวไม่หวาดไม่ไหวครับแต่ตัวเจ็บๆคืออิมมอตี้เนี่ยอนามนัทเนี่ยอัศวินเมบดีทศพลนี่ แล้วก็มูฮัมหมัดอาเรนนี่โอ้โหแต่ละคนละคนนี่ มาจากหลายถิ่นนะครับ AP Motorsport ชัยภูมิโอ้เอามาดูกันต่อครับแข่งกัน6รอบสนามเท่านั้นครับของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์แหมไฟแดงดับขึ้นมาเสียงเครื่องยนต์ก็หึมเลยครับตอนนี้30 คันขึ้นนำเป็นจ่าฝูงหมายเลข12ครับทิโมตี้ AP Motorsport Team ครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไม่รอใครเลยครับตอนนี้แล้วก็ตามด้วยหมายเลข72ครับ72ณัฐวัฒน์ครับณัฐวัฒน์นี่มาจากโน่นเพชรบูรณ์มาโอ้มารถมาไกลมาจากเพชรบูรณ์อยู่อันดับที่2ครับ เหนียวไม่เหนียวต้องดูครับ <laughs> 49 อีกคันหนึ่งครับตอนนี้มีหมายเลข49นี่หมายเลข20ครับตามมาเป็นอันดับที่3หมายเลข20นี่อัศวินนี่ก็ต้องหนีการไล่ล่าจากหมายเลขอะไรหมายเลข49หมายเลข49มาแล้วครับหมายเลข49ยังอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อนวัฒน์ครับอนวัฒน์ อนันทวัฒน์ครับอนันแน่อนันทนัทโอ้ยจอดหมายเลข60จอดครับคมสันครับโอ้ยรถมีปัญหาครับโอ้ยมีจิ๋วจิ๋วตัวนึงคันหนึ่ง <laughs> แม่สู้ครับไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่รู้หมดหมายเลข70ครับพีรพงศ์นี่ก็ใช้อ้าวโอ้โห ไอ้ตัวเล็กคันนี้ดูแล้วมันแรงจริงๆครับพี่น้องครับ77ครับ77นี่ก็เป็นพีรพงศ์ แล้วก็คันนี้หมายเลขอะไรหมายเลข5สิครับโอ้โหอาถานครับตัวจิ๋วตัวจิ๋วก็จริงอยู่โอ้เป็นไงผมใจสู้ครับหมายเลข5นะสปีดแมนครับโอ้เป็นนักแข่งต่างชาติสปีดแมนครับพิมพ์ไม้สปีดแมนทีมโอ้โหอาถานเป็นนักแข่งต่างชาติอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายงด้วยนะหมายเลข41ธนวัฒน์นี่ก็พยายามครับหมายเลข11อีกคันหนึ่งมาแป๊บๆนี่ทักซิดน นี่นะคิสปิส by R Auto p i s โอ้มาโอ้ทีมอ่านยากครับทีมเขาแต่ละทีมเนี่ยอุ้ยแต่ละทีมทีละ81อีกคันหนึ่งครับธนวัฒน์ครับ ธนวัฒน์นี่โอ้รถ30คันครับตื่นเกมสนามของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดน NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ รอต้องจัด NMAX เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One SC Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว ครับมาชมกันต่อครับหมายเลข11ทักซิดนตัวนี้มาอยู่ที่อันดับที่10แม่เห็น93แวบๆมา93เมื่อกี้โอ้อยู่ตรงไหนนี้เท่าไหร่ครับอยู่อันดับที่12ครับคุณวัชระครับโอ้มีไดฮัตสุด้วยโอ้มันแรงครับนี่เป็นรถขับเลสครับอิชิโยดะอิมพาวเวอร์เลสซิ่งทีมเป็นรถคลาคลับนะครับโอ้โห เป็นยังไงแจ๊สคันนี้สวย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  1 2 3 4 5โอ้หมายเลข5นี่สปิสแมน71ยังอยู่ยังอยู่ ซูบารุคันนี้ไดฮัตสุยังเป็นไงเป็นไงเป็นไงไดฮัตสุนี่หมายเลข93ใช่ไหมเห็นแวบๆ93ใช่ครับวัชระครับโอ้โหอเมซอนครับแอมซอนแอมซอนแอมซอนมันแอมซอนครับมิล่าใช้รถมิล่าครับไดฮัตสุมิล่าครับโอ้โหเป็นไง มิล่านี่จริงๆเครื่องยนต์มา1,000 ซีซีเท่านั้นเองครับ3สูบครับ <laughs> อาถานมาสู้กับรถรุ่นใหญ่เลยครับหมายเลข90อีกคันหนึ่งเห็นแวบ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 นี่ทศพลตอนนี้อยู่อันดับที่5อ้าวแล้ว72นิวัฒน์นี่อยู่อันดับที่2ครับณัฐวัฒน์ตอนนี้ล่วงไปแล้วครับ รถมีปัญหาแล้วครับทำให้หมายเลข49ขยับอนันทนัทนี่ขึ้นมาอยู่อันดับที่2เลยครับตอนนี้ เปลี่ยนแล้วครับ30คันนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยทีเดียวมาดูคู่นี้81 81นี่โอ้ยังไง81นี่โอ้ยังอยู่นู่นอยู่นี่เลยครับ81อยู่อันดับที่15ธนวัฒน์ อ้าวมีจอดมีจอดมีจอดไม่เป็นไรครับมีจอดใกล้ถังดับเพลิงจอดจอด72นี่ไงจอดอยู่นี่โอ้โหอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้จอดไปแล้วครับตัวเป็นไงตัวโอ้ตัวไม่ไหวครับรถมีปัญหาจอดไปแล้วครับมูจอดในรอบที่4ครับอี ตาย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 เสียของเลยครับอย่างนี้นี่57ครับ มี57มาอีกหนึ่งคันแล้วสักครู่นี้มาแวบๆโอ้โหอยู่นี่ครับ57อยู่อันดับรอบสุดท้ายดูมาดูรอบสุดท้ายหมายเลข12คันนี้ครับนี่คันนี้จะเป็นจ่าฝูงเป็นผู้นำ ทีโมเต้ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและรอบสุดท้ายยิงยาวขึ้นมาธงหมักลกเราอยู่ที่ไฟซ้ายครับสายธงกันที่ไฟธงเรียบร้อยครับทีโมเต้อันดับที่1ครับนี่คันนี้และตามมาด้วยอานันท์ครับหมายเลข49อันดับที่2อันดับที่3หมายเลข20ครับอัศวินอันดับที่4หมายเลข48เมวดีและอันดับที่5หมายเลข90ทศพลครับเรียบร้อยครับนี่คือรุ่นของยิชิจุดะ Empower Racing Car Thailand นะครับก็ขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ Yamaha รถจักรยานยนต์ Honda โชคอัพของคนไทยโชคอัพ YSS ครับแว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่หน้าฝนอย่างนี้ต้องแว็กวันเท่านั้นครับเบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop ครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ